เรื่องของการทำมาหากิน จะเชิญชวนผู้ชมนะครับไปดูเรื่องของการพลิกชีวิตด้วยการขายผัดไทย
อุ๊ย
แบบ5หน้าคุณราชาเนี่ยนะ
อุ๊ยหน้าเดียวก็อิ่มแล้วมันจะพลิกยังไงล่ะคะก็แค่ผัดไทย
<laughs> ต้นทุนนะครับก็คือว่าพลิกชีวิตยังไงเหรอต้นทุนน้อยอยู่แล้วครับผัดไทยบ้านเจ้าครับ
อ๋อ
ชื่อว่าบ้านเจ้าเพราะว่าก่อนที่จะถึงศาลเจ้าแม่ทองคำเจ้าแม่ทับทิม อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่คุณยุทธภูมิสุวรรณพรนะครับอายุน้องก็เพียง 44 ปีเท่านั้นเองครับเป็นชาวบ้านหมู่ที่1ตำบลวังทอง บอกว่าผมนี่ครับเป็นสื่อสารมวลชนนะ มาทำงานที่กรุงเทพก็มาแล้วครับประสบปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจมากโดยเฉพาะโควิดแต่ปรากฏว่าอยากจะกลับบ้านครับไปอยู่วังทองเนี่ยจะทำอะไรดีพอดีนะครับญาติพี่น้องก็คือว่าทำผัดไทยอยู่แล้วก็เลยไปลงทุนครับลงทุนได้เงิน600 บาท
โอ้
ไปซื้ออุปกรณ์นะครับแล้วก็เป็นวัตถุดิบที่มาทำผัดไทยก็เรียนรู้จากญาติพี่น้องในที่สุดแล้วนะครับมันเข้มข้นมากเพราะอะไรครับไข่ก็สดๆใหม่ๆแล้วก็พริกขั่วก็เองทำเองทั้งหมดนะครับสดๆต่อวันเลย
อืม อุ๊ยสวยเชียว
แล้วก็สีเข้มๆสวยๆอย่างนี้นะครับเนื่องจากว่ามีการเนรมิตขึ้นมาโดยการใส่หน้าเข้าไปนี่นะ
เออ ห่อไข่อะ
ประเภท5หน้าเลยครับมีหน้าอะไรบ้างหน้ากุ้งลวกไข่เยี่ยวมาหมูหมักแล้วก็หมูกรอบแล้วก็กากหมูเป็นสูตรเฉพาะทางร้านทำเองสดๆใหม่ๆในแต่ละวันเห็นไหมครับทำอยู่ตรงนี้นี่นะปรากฏว่าโปะเข้าไปนะครับแพงที่สุดก็คือประมาณสัก80
อืม
บาทเท่านั้นเองเริ่มต้นถูกๆเลยครับก็คือ40 บาทเอาคุณจะออเดอร์ไลน์มาก็ได้เดี๋ยวไปส่งให้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งให้
อ๋ออุ๊ยนี่หมูกรอบ
อร่อยมากว่าอย่างนั้นเนี่ยนะในสุดท้ายแล้วครับว่าลงทุนแค่600พลิกชีวิตนะครับไม่ต้องทำอย่างอื่นแล้วดีมากเลย
เออ โอ้ยแล้วอยู่ที่บ้านด้วยนะคะมีความคิดสร้างสรรค์แบบนี้เก่งจริงๆเลยค่ะ
ใช่
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง